กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด ลงพื้นที่พ่นยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ให้แก่ประชาชนในเขตพื้นที่ค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดสั่งการให้ นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด จัดเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมรถยนต์พร้อมถังพ่นและน้ำยาฆ่าเชื้อ ลงพื้นที่พ่นยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ให้แก่ประชาชนในเขตพื้นที่ บริเวณศาลาอเนกประสงค์ศาลเจ้าจีนปุงเท่ากงมาสตาร์อินเกตเฮาส์สำนักงานคุมประพฤติสาขาแม่สอด บ้านพักประชาชนซอยหน้าอัยการและบ้านพักประชาชนบนถนนศรีพานิชแม่สอด เพื่อเป็นการบริการแก่ประชาชนในเขตพื้นที่ และฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในเบื้องต้น เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ด้วย